แม่นเฮาสิกิน
ใส่อัน
สวัสดีป้าลุง พ้อๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้
อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งเด้อป้าลุงเด้อ ผู้ติดตามเท่าใดแล้วป้า
200 ปลายบ่
200
280 นี่
280 แล้วป้าลุง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเพิ่นแหน่เด้อป้าลุงเด้อ ของช่องของเอื้อยแม่ตาเองป้าลุง
แม่น
เพิ่นเป็นเอื้อยของแม่ตา <coughs> ตอนนี้ให้เข้าครัวป้าลุง ลาบปลา แม่บ่าวรุ่งสิลาบปลาไปเฮือนอันที่อันบ่อนสาวหมิวไปปัวพู้นแหละป้าลุง เฮือนพ่อหมอที่สาวหมิวไปปัว ลาบแล้วก็สิเอาไปส่งเลยป้าลุง ลาบปลา ลาบปลานิลนั่นแหละป้าลุง มันก็สิเป็นต้มก้างปลา ต้มหัวปลานั่นแหละป้าลุง ตอนนี้แม่บ่าวรุ่งกำลังปรุงน้ำอันนั้นอยู่ บ่พอแล้วบ่ป้า น้ำตัวนั้นมันฮ้อนแล้วบ่ ฮ้อนเด้
ฮ้อน ฮ้อน ปงๆ
ฮ้อน ฮ้อน
ปงมันเย็นซะก่อน
เผ็ดอยู่บ่พริกนี่
เผ็ดอยู่
ซิมเบิ่งเอาเว้ย
โอ้ ซิมบักพริก
อ้าว ซิมเบิ่งบัดมันบ่เผ็ดก็ใส่ตื่ม
โอ้ย ก็เลยสิไปซิมบักพริกกันเหรอวะ
ซิมบักพริก ซิมโตละ มันบ่พอก็ใส่ตื่ม
ลาบปลามื้อนี้เป็นวันพระป้าลุง เลยลาบปลาไปย่อพาข้าวอยู่เฮือนป้าลุง เฮือนพ่อหมอ แม่กับพ่อก็อยู่เฮือนอันพ่อหมอพู้นแหละป้าลุง บ่อนสาวหมิวไปปัวพู้นแหละ
คือมีน้ำปลานี่ ลาบปลา
ยังน้อยเดียว
มีบ่ เอาอีกบ่
พอแล้ว มันบ่แล้ว
บ่ ไปซื้อเอาอีก
ต้ม เป็นได ซิมเบิ่งปะ ต้มเป็นได
เค็ม เค็มบ่มีแต่จาง
จาง อยากมีปลาแดกปานใด
น้ำลาบตัวนั้น
จ้างเธอไว้ มันจะไปขายปลา
ทางนั้นน้องเมฆกับบ่าวลุงก็นั่งซอยเบิ่งป้าลุงเอ้ย
สบายดี
เป็นผู้ช่วย ช่วยเบิ่ง
เป็นผู้ช่วยเชฟ
ช่วยเบิ่งเชฟ
ฟังคักๆ ช่วยเบิ่งนะ
<laughs>
จะซอยกันป้าลุง
ทางเบิ่งอาการสาวหมิวกับมื้ออื่นก็คือสิได้มาแหละป้าลุง ทางเบิ่งไป นี่วันพระ มื้ออื่นคือสิได้มาแหละ เป็นจั่งใดปะ ได้ผักนี่
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว เย็นแล้วนะครับ
เผ็ดหลายเด้อ บ่เผ็ดเด้อ
น้ำมันน่ะบ่ได้เอาลงบ่ซะ
พอแล้วเบิ่ง
ลงให้มันเย็นก่อน
เอาลงโลด มันบ่ปานใดดอก น้ำมัน
เย็นแล้ว
ลง ลง เย็นแล้ว เอาใส่อันนี้ไป
อื้อหือ สีจาดขนาดเลย
โอ้ แดง
น้ำบ่น้อยโพดบ่เฮ้ย
น้ำนี่หน่อยนะ โอ้
น้ำหลายแล้วน้ำ
จนถ่วม
เอาผักลงไป
ผักมันบ่หลาย ผักหลายยังว่าใส่ เสริมบ่มีเนาะ
อื้อหือ
นี่ผักเสริม นี่ผักบัวกับผักหอมกรอบ
แซ่บมื้อนี้
ต้องบ่เอาหลาย เห็นไปขอเขา
นี่วันพระเฮาก็กินอันปลานี่เพิ่นก็คั่วไว้แต่มื้อวานนี่ป้าลุง
นางซ่า
พ่อเพิ่นคั่วไว้แต่มื้อวานนี่ ปลาก็ได้
บ่ติม สิอุ่นอีกอยู่บ่ อันนี้อุ่นเลย
อุ่นก็ได้
ลาบปลากับขั่วแมงซอนว่าซั่น แมงซอนไปเหยียบเมื่อวานนี่ป้าลุง
มันๆ คักเนาะ
แม่น เนาะ เป็นอะไร ต้ม พอบ่
แบ่งเอาแม่ยาย แบ่งเอาตัวเลย แบ่งเอา
แบ่งเอาแม่แม่
อีกติ๊กเนาะ
แบ่งให้แต่เขาสองคนนะ ชุมโตไปพุ่นเลย อันนี้เพ่คิดนะ
เจ้าเด้
บ่ บ่กินได้
ยายบ่กินลาบปลา
เออ
ปลานิลยายบ่กินล่ะ ตะกี้ยายเพิ่นกินอยู่ ปิ้งเพิ่นก็กิน ลาบเพิ่นก็กิน เข็มมาซักวัคซีนแล้วเพิ่นบ่กิน
เบิ่ง
เบิ่งเอาจ้องใหญ่นะแม่
ตักเอากะมันนี่นะ ตักเอาแตะกะมันนี่นะพอ พอพอพอ
แบ่งไว้ให้น้องคิด
พอ
กับน้องนิดอยู่พี่
พอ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 สองคนพอพอแล้วปนก็ยังอันนี้
เอาบ่
ป่นก็ยัง
อีก พอ
ไป
อันนี้มันเหลืออยู่พุทโตแล้วบ่แบ่งกิน
ป่ นเขียดปะลุง
บ่ไปเอาทานเราใส่
ที่ใส่ใช้บาทนี่
หาใส่ถุงยางบ่หรือใส่หม้อ
ถุงยางใส่หม้อ
กำลังสิตักใส่ถุงยางปะลุง สิไป
เอาใส่นี่เอาใส่ถุงยางหิวใช่หรือวะ
เฮือนนั่นพ่อหมอ
บุดบ่
นี่
บุดบ่
ลองเบิ่งลองเบิ่งก่อน
<coughs> ใส่สองถุงคันบ่เบิดก็
บอกเลย ต้องทวง
คือสกชามมันก็วาง
คือใส่กระทำซื้อเนี่ย
ของบ้านหนึ่ง
แล้วก็ต้มเราก็ใส่หม้อไปเลย อือหือ ใส่ถุงยางไปเลยปะลุง
เขาว่าหมอละอาดปากเอาใส่ถุงยางหิวเอาบ่ไข่กว่าบ่
แต่แม่เขาเฮ็ดเองมันดอก
บ่ยากดอกอันนี้ นี่ ตักใส่ถุงยางแล้วเรียบร้อยปะลุง เกียมสิไปส่งเลยปะลุง ไปส่ง
เนี่ยปานว่าสิบ่เบิดเนาะ ซ้อนกันอีกบ่
มันเชาะอะไรในช่องทงนี่
มีแมงซอนนำ
มาติดต่อ
แมงกิซอน
ลูกชายที่จักให้หน่อย
<coughs> ซีมึงด้วย
มันครับอยู่นี่เป็นไง
อันแมงกิซอนบ่ได้ใส่ขี้ บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่ซุมนี้ได้กินหมด
เข้ม
ใส่บ่
แล้วใส่
เอาเลยใส่บ่เฮ้ย
ซุมใส่กินหมดแล้วซุมบ่ได้ใส่กินหมดแล้วแต่ว่า ซุมนี่ใส่บ่
ใส่บ่ตัวนี้ ใครอยู่แต่ตัวนี้ใส่ เด้ซ่อนอีกก็ได้ป่ะทงหนึ่งก็ได้
น้อยคงนานานั่นน่ะ
เดี๋ยวผม
นั่น
เอาทงตัว
คงใหญ่แล้วก็ได้
นั่นก็ได้หรือว่าตัวนี้อยู่นั่นก็ได้
ตัวนี้นี่เอาตัวนี้นะ
น้อยโพดบ่ตัว
มาคงนานาน่ะ
มันข้าว เดี๋ยวเกี่ยมสิไปแล้วปะลุงบัดนี้
แม่น
เฮาว่าใส่ถุงยางหิวเอาใครกว่าบ่แม่นถุง
อ๋อ
บ่
ยาง
หมอต้มตัวนี้หมอต้มก็สิถือเอาปะลุง
แม่น
นี่เดี๋ยวสิไปเลย โอ้
เขาโตสิบ่พอจกเอาไปอีกที่เขานี่กิน
ทางลาบกับแมงกิซ้อนก็อยู่หันปะลุง โอ้ไปไปเลย
ไปกันเลยปะลุง
ไปนำกันเลยปะลุง ใส่แมสเรียบร้อย กันโควิด
กันกลุ่มเสี่ยงบ่
บ่ เรียกว่ากันขี้ฝุ่นเหรอ
กันโควิด
<laughs>
โควิด-19 ถุงหนึ่งกับหม้อหนึ่งใช่ไหม
แม่น หม้อต้มตัวนี้ เป็นหม้อต้มแล้วก็ลาบปลา แล้วก็ขั่วแมงจีซอนป้าลุง
แม่น
นี่จักโมงแล้ววะ
ประมาณ
10 โมงกว่าเลย ป้า ตัวไวแท้วะ คือว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด๋หั่น 9 โมงปลาย
<laughs>
ฮอด 10 โมงเลย
คือว่าเฮ็ดประมาณ 10 นาทีเนาะ
แม่น
ชั่วโมงหนึ่งน่ะ
เหิงเติบซะนะ เดี๋ยวไปกันเลยป้าลุง
ไป
ไป ไปเลย
ใส่รถ
รถเฮาอยู่ไหน เดี๋ยวเฮาสิออกไปเอามา
เอาไป
เอาบ่
ไป ไปเลย มาให้แล้วมันก็สิได้ขอลาละป้าลุง คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนี่เด้อป้าลุง
ช่องบ่ลุงนั่นเด้อป้าลุง
สบายดี